คลิปนี้ครับมาให้ดูต้นทุเรียน ที่ผมเพาะไว้ในแปลงนะครับ คือยกยกเป็นอ่าเป็นเหมือนแปลงผักครับแล้วก็ปลูก เอาเมล็ดมาปลูกไว้ เกือบหนึ่งปีแล้วครับ นี่ก็ใบก็สวยดีนะครับ ต้นมันค่อนข้างจะเล็กๆหน่อยนะเพราะมันเบียดกัน ผมได้ทำการอ่าเสียบข้างนะครับ เอายอดพันธุ์ดีมาอย่างเช่นพวก พันธุ์หมอนทอง พันธุ์ อะไรมูซันคิง หนามดำพวก กบพิกุลกบชายน้ำพวกนี้ครับมาเสียบ ทดลองเสียบดูต้นนี้ก็ติดดีครับต้นนี้ น่าจะเป็นกบชายน้ำนะครับหรือ หรือกบพิกุลไม่แน่ใจจำไม่ได้ละเออนั่นแหละ แล้วผมก็ทดลองหลายๆต้นนะครับ ก็ติดดีครับต้นเล็กก็ติดดีนะ ดีเกือบจะดีกว่าต้นใหญ่ เพราะว่าถ้าต้นใหญ่เปลือกมันจะหนานี่คือต้นนี้ต้นเล็ก เปลือกมันบางครับ น้ำเลี้ยงมันกำลังดี นี่ต้นนี้ก็ติดแล้วเหมือนกัน ก็แกะผ้าเทปออกมา อย่าให้มันรัดเกินนะครับ แต่เรายังไม่แกะออกหมดนะ เราก็รัดตรงจุดที่เป็นแผลก่อนแล้วก็ตัดตรงปลายยอดของต้นทุเรียนบ้านให้มันให้น้ำเลี้ยงให้หาอาหารไปเลี้ยง ยอดที่เราเสียบนะครับ นี่เราจะไว้กิ่งให้มันสังเคราะห์แสงสักกิ่งสองกิ่งนะครับ แล้วก็ ด้านในก็มีติดบ้างนะครับ บางต้นไม่ติดก็มีนะผมอย่างเช่นผมเสียบไป สิบต้นก็ ไม่ไม่ติดประมาณ สี่ห้า ต้นประมาณ สามถึงสี่ ต้นพวกนี้ครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ติดครับ จากที่เมื่อก่อนเสียบไปสิบต้นติดแค่ต้นเดียวนะครับตอนนี้ก็พัฒนาฝีมือขึ้นมานิดนึงเนี่ยครับนี่คือไม่ติด แบบนี้ ก็ ทำทำไปเรื่อยๆครับทดลองทำไป ก็ฝึกไปครับสำหรับลงแปลง เหมือนสมมุติใครจะจ้างใครจะวานให้ไปติดแล้วก็ ไปติดเสียบยอดได้อันนี้ก็ผมก็ไปเสียบ ด้านบนอีกทีนะครับเพราะด้านล่างมันแผลมันไม่ติดละ ก็ไม่มีปัญหา ด้านล่างก็เดี๋ยวมันก็สมานแผล ใหม่อันนี้ก็ติดแล้วจะเห็นว่าข้างในจะเป็นเขียวๆอยู่ ตรงยอดนะครับ เดี๋ยวก็เราก็เริ่มแกะออกมาเนี่ยเห็นไหมเขียวๆอยู่ แบบนี้มันดีนะครับ มันดีกว่า ซื้อทุเรียนชำถุงอีกผมว่า อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ เห็นไหมเป็นแผล แต่เดี๋ยวมันก็สมานแผลละ แล้วก็เลื่อนไปไปเสียบตรงอื่นได้อีก ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ไม่ติดนะ เห็นไหม สามต้น สามต้นแล้วไม่ติด ตอนนี้ติดแล้ว แล้วก็ แกะผ้าเทปแล้วก็ ตรงแผลก็เก็บไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ติดนะครับ แต่ ยอดมันกำลังจะขึ้น ตอนนี้ก็เพิ่งเสียบข้างนะครับ ได้ เจ็ดแปด วัน ตอนนี้ก็เพิ่งเสียบเหมือนกัน เนี่ย ส่วนด้านในก็เพิ่งเสียบเหมือนกันหมดเลยครับ พอเราติดแล้ว พอทำติดแล้วเราก็ค่อย ขุดเอาไปปลูกในหลุม ไปขุดตรงโคก ในแปลงใหญ่เลยได้ครับ ตอนนี้ก็ติดแล้ว แกะผ้าเทปออกมาแล้ว นี่ อย่างนี้มันประหยัดต้นพันธุ์นะ ผมว่า ถ้าใครมียอดพันธุ์ดีอยู่บ้างแล้วก็ใช้วิธีนี้ดู ดีกว่าไปซื้อทุเรียนชำถุงนะครับ ผมปลูกต้นทุเรียนชำถุงปลูกไปสี่ต้นตายเหลือแค่ต้นเดียว ผมปลูกแบบนี้รอดหมดเลย เนี่ยหลังจากนี้ผมก็จะขุดไป อันนี้เป็นกบพิกุลนะครับ จากการเสียบยอด เสียบยอดนี่ผมเสียบไปประมาณสิบต้นติดแค่สองต้นเอง เออ อันนี้เสียบยากหน่อย ไม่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 มีฝีมือฮะ แต่เสียบข้างนะติดง่าย แต่เราต้องเว้นให้มันถ่ายน้ำออกนะครับ ถ้าเราพันแน่นเกินไปมันก็ไม่ติดเหมือนกัน นี่ครับ มียังมีอีกเยอะครับ ยังมีอีกหลายต้นที่ยังไม่ได้เสียบ เราก็ไล่ๆเสียบไป ต้นอายุประมาณสิบ สิบเดือน สิบเอ็ดเดือนนะครับ ต้นมันไม่ใหญ่ครับ เพราะ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย แต่ก่อนผมเสียบผมจะใส่ปุ๋ยประมาณ ยี่สิบ วันก่อนหน้านั้นแล้ว ให้มันมีน้ำเลี้ยงให้มันเปลือกมันเริ่ม นุ่ม มันจะทำให้เสียบยอดเสียบข้างเนี่ยติดง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะทำการ เซาะลงไปตรงรากนะให้ลึกประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ขุดให้คิดให้ ให้ติดไอตัว รากแก้ว ขึ้นมา แล้วก็เอาไปปลูกในแปลงได้เลยครับ เนี่ยต้นขนาดนี้กำลังเหมาะ นี่ครับ ติดต้นนี้ก็ติด เห็นไหม แต่ เราจะรอให้มัน ใบมันแก่ก่อนแล้วเราค่อยตัด ต้น ยอดของทุเรียนบ้านออกนะครับ เพราะถ้าตัดก่อนบางทีมันอาจจะยอดมันจะเหี่ยวออกไปได้ เป็น ที่นี้เป็นทุเรียนบ้านหมดเลยนะผม ผมซื้อทุเรียนบ้านมากินแล้วก็ผมไปเพาะเมล็ดเลือกต้นพันธุ์ที่สวยๆเอาไปคัดลงแปลงนะครับและที่เหลือผมก็ทำการทดลองเสียบยอดแบบนี้ เสียบยอดเสียบข้างมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับค่อยๆพัฒนาฝีมือฝีมือไปเรื่อยๆครับ มันก็ดีครับ แบบนี้ ได้ประหยัดต้นพันธุ์ไปเยอะครับ ต้นละร้อยสองร้อยเหลือต้นละกี่บาทเองสิบกว่าบาทยี่สิบบาทเอง ถูกๆครับแบบนี้ เนี่ยต้นนี้ก็ตัดยอดทุเรียนบ้านออกไป ก็เอานำมาให้ชมนะครับ เป็นการปลูกทุเรียนบ้านด้วยการเสียบยอดนะครับ